จูเน่ เพลินพิชญาชวดเป็นสะใภ้100 ล้าน ‘เจ-ปิ่น’ ถูกจับตาเรื่องความสัมพันธ์กับจูเน่ เพลินพิชญาหลังทั้งคู่นั้นออกเพลงแปะหัวใจด้วยกันเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ซึ่งทั้งคู่นั้นก็สนิทกันเรื่อยๆ มีทั้งทริปทะเลและเที่ยวต่างประเทศด้วยกันทำเอาหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าทั้งคู่นั้นเป็นแฟนกันหรือเปล่า แต่แล้วเมื่อวานที่ผ่านมาก็ดูเหมือนว่าเจ้านายนั้นจะเปิดตัวความรักครั้งใหม่ เพราะมีการลงภาพหวานๆและคอมเมนต์บอกรักกัน ทางด้านพ่อเจก็กดติดตามสาวสวยคนนี้ด้วย งานนี้บอกเลยว่าทำหลายๆคนงงไปตามๆกัน แต่ท่ามกลางกระแสมากมาย วันนี้ทีมงานที่นี่ .com จะพามาส่องความสวยแซ่บของหวานใจคนใหม่เจ้านายกันค่ะ โดยสาวคนนี้เธอชื่อเนเน่ และคาดว่าจะเรียนที่เดียวกับเจ้านายนั่นเอง และที่ผ่านมาเจ้านายตอบแล้ว ตอนนี้สถานะกับจูเน่ เพลินพิชญาคืออะไร ซึ่งเจ้านายตอบว่าตอนนี้ไม่ขอตอบว่าคบกันหรือไม่ กลัวอึดอัดทั้งสองฝ่าย แต่ทั้งคู่ยังคุยกันดี และจูเน่คือคนสนิทที่สุดที่สามารถคุยกันได้ทุกเรื่อง เขาอยากให้เรามีแฟนหรือเปล่า ผมไม่รู้ตอนนี้ต้องถามคุณแม่เองครับ พร้อมไหมกับการมีแฟน ผมก็คิดอะไรอย่างนั้นนะพี่ แต่ผมคิดว่าผมเหนื่อยเกินไป ด้วยการทำงานด้วยเรียนด้วย อยากจะสนุกกับตรงนี้มากๆ ผมชอบอยู่กับทีมงานกับทุกคน อาจจะอย่างนั้นมากกว่า ตอนนี้ไม่มีอะไร ไม่เปิดตัวหรือไม่เปิดใจ ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าถ้าผมมีความสัมพันธ์อะไร พี่ๆก็เห็นผมตั้งแต่เด็กๆ ก็นะ ถ้ามีขึ้นมาผมไม่อยากออกมาว่าคบหรือไม่คบ ผมอยากให้เกียรติผู้หญิงมากกว่า ให้เกียรติคุณพ่อคุณแม่ ถ้าอยากจะมีใครก็อยากให้คุณผู้หญิงตอบเองดีกว่า ผู้หญิงตอบผมอยากให้เกียรติ อันนี้คุณพ่อคุณแม่บอกมา มันเอฟเฟกต์หลายอย่าง คุยกับเขาหรือยัง ก็พี่เข้าประเด็นเลยทุกอย่างยังเหมือนเดิม ยังดีกันอยู่ เดี๋ยวมีงานร่วมกันอีก เมื่อวานเพิ่งโทรไป happy birthday ส่งของขวัญมาที่บ้าน แต่ไม่ขอบอกอะไร ก็ใช่ครับ ก็ยังดี ผมไม่ตอบว่าคบหรือไม่คบ มันอึดอัด เป็นเพื่อนกัน มันอยู่ที่เราดีกว่า วันข้างหลังทุกอย่างยังดีเหมือนเดิม ให้ความสำคัญกันว่ายังไง ผมจะอธิบายเขาว่าเพื่อนๆของผมมีไม่กี่คน พ่อแม่น้องๆ เพื่อนของผมอีก2 คน แล้วก็มีจูเน่ ผมบอกกับเขาได้ทุกเรื่อง คุยกับเขาได้ทุกอย่าง เป็นแบบนี้มันแฮปปี้มากแล้ว